เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็เรามาเก็บเวลกันต่อเลยนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะก็ ยศสามดอกอยู่ข้างผมอะ เท่าที่จำได้นะ นี่ไง เขาย้ายไปข้างนู้นเนาะ เหมือนเขาจะเอาชัยไปให้ข้างนู้นนะ แต่ผมไม่ยอมครับ แล้วไงล่ะ เรียบร้อย ไงล่ะ อย่าหันมาทางผมก็พอละ นั่นไง นั่นไง รู้ดี ยังไงงานนี้ก็ชนะครับ อยู่หลังผมปะ น่าจะ ชนะอยู่แล้วครับ ตอนนี้ชนะรัวๆ มันต้องชนะ ยังไงก็ต้องยูวินให้ได้ เฮ้ย โอ้โห เล็งรอเลยนะพี่ ยังไงก็ต้องชนะฮะ นู่นไงนู่นไง โอ้โห โอ้ย ไอ้ดอก ยศดอกนะครับ ยศดอกนะ ไม่ได้ด่าอะไรแบบนั้นนะ ใส่แบตเต็มแล้ว มีการแหลกแบบนี้ ตายสักทีเถอะพี่ อ้าวเพื่อน sorry จริงๆนั่นไงบอกแล้ว แม้ผมถ่วงก็ชนะ ไปดูเหอะเป็นจริงแน่นอน เพื่อนเราไม่ได้จะฆ่าเพื่อนนะ อุบ้าอุบ้า แอบอยู่หลังมั้งน่ะ โอ้โห เก็บหมดแบบนี้ ทำจริงเหมือนเรียนมา พี่ดอก ไงล่ะบอกแล้ว เราไม่นำนี่หว่า นี่ไงล่ะ ไงล่ะ ดอก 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 ไงล่ะ เฮ้ย แม็กหมดไอ้เหี้ยไงล่ะ ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสามอ่ะ <laughs> อ้าว เพื่อนไม่เอานะ เหลือสิบสองวิทำไงเพื่อน โชว์เทพ โชว์เทพ อุ้ย อย่าเล่นระเบิด ชนะ ไง ตัวสุดท้าย <laughs> นี่ได้แบบ อะไรมากมายฮะ สนุกสนุกครับ หนุกหนานหนุกหนานนะฮะ อ่า ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ